มาดูกระแสโปเกมอนโกในเอเชียกันก่อนนะคะที่กำลังฮอตฮิตทีเดียวค่ะหลังจากที่สร้างกระแสจุดติดไปในสหรัฐอเมริกาและออสเตรเลียเรียบร้อยแล้วนะคะก็เริ่มมาเล่นในเอเชียกันมากขึ้นเริ่มต้นกันที่ญี่ปุ่นนะคะในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะซึ่งก็มีเหล่านักล่าโปเกมอนออกมาตามท้องถนนมากมายเช่นเดียวกับในฮ่องกงนะคะสัปดาห์นี้ก็ออกมาล่าโปเกมอนเรียบร้อยแล้วซึ่งก็สร้างการตื่นตัวให้กับนักเล่นเกมและคอเกมในเอเชียไม่น้อยเลยค่ะ ถ้าใครได้ไปฮ่องกงเวลานี้นะคะจะเห็นผู้คนจำนวนมากโดยเฉพาะเด็กวัยรุ่นเดินก้มหน้าก้มตากันตามท้องถนนและห้างสรรพสินค้าและแม้แต่สถานที่ที่เคยเป็นที่ชุมนุมเพื่อเป็นการเรียกร้องประชาธิปไตยในฮ่องกงเมื่อสองปีก่อนก็กลายเป็นจุดสำคัญที่จะตามล่าหาโปเกมอนโดยโปเกมอนโกเองนะคะเพิ่งจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาและได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วทีเดียวค่ะนี่ก็กำลังตามหาโปเกมอนอยู่ด้วยนะคะซึ่งทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติของญี่ปุ่นเองนะคะเราก็เห็นนะคะหลังจากที่เขาเปิดให้เล่นไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะก็เตือนว่าอย่าเล่นเกมขณะกำลังขับรถหรือขี่รถจักรยานเนื่องจากมีรายงานเกี่ยวกับการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนถึง สามสิบหก ครั้งในเวลาไม่ถึง หนึ่ง สัปดาห์ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ส่วนที่อินโดนีเซียค่ะแม้ว่าจะยังไม่ได้เปิดให้เล่นโปเกมอนโกนะคะแต่ว่ากระทรวงปฏิรูประบบราชการก็ได้ส่งหนังสือเวียนไปยังหน่วยราชการทั่วประเทศตั้งแต่ระดับกระทรวงไปจนถึงหน่วยข่าวกรองและผู้นำท้องถิ่นนะคะสั่งห้ามข้าราชการ สี่ล้านห้าแสนคนเล่นเกมนี้ในเวลาราชการเพราะว่าเป็นมาตรการเชิงรุกในการรักษาความลับและความมั่นคงแห่งรัฐหลังจากก่อนหน้านี้ทางการได้สั่งห้ามทหารตำรวจเล่นเกมนี้ขณะปฏิบัติหน้าที่ไปแล้วเช่นเดียวกับรัฐบาลสิงคโปร์ค่ะก็จับตาผลกระทบของเกมโปเกมอนโกที่จะมีต่อสังคมแม้ว่าเกมนี้จะยังไม่ได้เปิดให้เล่นในสิงคโปร์ ก็ตามนะคะก็ถือเป็นการ
She always asks me to go out, and I said,
ตื่นตัวนะคะที่ทำให้เราต้องจับตาอย่างใกล้
yes.
ชิดคอเกมคนไทยก็
Um, but she does it because she wants to hunt Pokemon.
กำลังรอกันอยู่เช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวนำมาฝากกันแน่นอนว่ามีความคืบหน้าอย่างไรบ้างค่ะ